วันนี้ปลาลอยขึ้นมาเต็มเลย โอ้ปลาลอยเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นมาหนึ่งเห็นไหมเนี่ย ปลาลอยขึ้นมาเต็มเลย เพราะว่า เอออากาศร้อนเนาะ และปลาบางส่วนเขาก็มาหากินเหยื่อด้วย คะโอ้อันนั้นน่ะตัวใหญ่ ตัวนั้นน่ะตัวใหญ่อะ โอ้ยปลาอะไรอะ อุ้ยปลาลอยเต็มเลย มาค่ะทุกๆคนมาตกปลากัน อันนี้หลังบ้าน หลังบ้าน ตรงนี้ค่ะ โอ้ยลอยเต็มเลยอ่ะ มาดูปลากัน ปลาว่ายน้ำ อันนี้ปลาของประเทศฟินแลนด์นะคะ จะมีชื่อของมันก็มีอาฮาเวน แล้วก็ซาลากี ซาลากี ตัวเล็กๆลายๆอาฮาเวน น่าจะให้ทุกคนได้ดูเนาะ มันไม่ค่อยเห็นหรอกมันอยู่ในน้ำนู่นตัวเนี้ยตัวใหญ่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยค่ะ อันเนี้ยตัวใหญ่เห็นไหมโอ้ อันนี้น่าจะเป็นเฮากี่ อุ้ย มันเยอะเลยอะโอ้ มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้วเดี๋ยวเปียวเบ็ดมาตกเปียวเบ็ดมาตกอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเฮากี่ไปละ หรือจะเป็นอาฮาเวน เนี่ยซูมให้ดูนะคะ ยืนข้างบนถ้าไม่ได้ซูมอยู่ใกล้ๆนะมันหนีหมดแล้วโอ้มาดูปลากันโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อะ น่าจะเป็นอันนี้อาฮาเวนตัวนี้อาฮาเวนเลยค่ะเนี่ยเนี่ยลายๆเนี่ยอาฮาเวน เนี่ยเฮากิ เฮากิมากินไหม ไม่ เฮากิมันเป็นปลาดุมันชอบกินปลาทุกชนิด อืม อืมอีก อืม นี่ค่ะฝากวิดีโอคลิปสั้นๆนะคะปลา ปลาของประเทศฟินแลนด์เนาะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าจะพอแค่นี้ปลาขึ้นมาอีกอุ้ยขึ้นมาเยอะเลยตรงนู้นไกลๆยังมองไม่เห็นนี่ปลาขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่อุ้ยนั่นก็ปลา ปลาขึ้นมาอีกเอ้ยนี่ขึ้นมาอีกอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอาฮาเวน นี่ตัวใหญ่นี้ไม่แน่ใจว่าซาลากิหรือเฮากิ ดูสิปลาขึ้นเต็มเลยค่ะ เนี่ยที่นี่ก็มีปลาเยอะนะหนึ่งคนหนึ่งก็ชอบตกปลา แต่ เนี่ยค่ะ รสชาติกับปลาไทยไม่เหมือนกันนะ ปลาไทยอร่อยกว่าค่ะ โอ้นี่นี่กลุ่มเบ้อเร่อเลย นี่นี่กลุ่มเบ้อเร่อเลย เนี่ยค่ะ ปลากลุ่มเบ้อเร่อเลย ถ่ายกล้องไม่ค่อยเห็นนะลงไปข้างล่างกัน โอ้โหแต่ใต้น้ำเยอะเลยอะ่ะ อืม ใต้น้ำเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ยปลาเต็มเลยอะ่ะ อ๋อ จะเจอเบ็ดมาตกก็ เอาแล้วอ่ะ นี่นี่นี่ปลาว่ายน้ำเอ้ยปลาว่ายน้ำ อยู่นี่นี่เยอะเลย พอแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาปลามาให้ดูกันเนาะ